สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆห้องน้อยหน่าที่น่ารักทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวครูฝนขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยก่อนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆมาเจอกับครูฝนในรูปแบบใหม่คือคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะเนื่องจากสถานการณ์ ไวรัสกำลังแพร่ระบาดเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าเป็นเชื้อไวรัสอะไร นั่นก็คือโควิด -19 นั่นเองนะคะกำลังแพร่ระบาดในตอนนี้ทางโรงเรียนของเราจึงจัดรูปแบบการเรียนการสอนโดยการให้คุณครูอัดคลิปวิดีโอค่ะแล้ววันนี้นะคะครูฝนมีเรื่องมาฝากเด็กๆด้วยนะคะคือคุณครูฝนอยากให้เด็กๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองค่ะ แล้วก่อนออกจากบ้านตอนนี้เชื้อไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดนั่นเองเด็กๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆเหมือนเพลงที่เราร้องกันเลยค่ะแล้ววันนี้ครูฝนมีเกร็ดความรู้มาฝากเด็กๆคือให้เด็กๆรู้ถึงขั้นตอนการล้างมือค่ะขั้นตอนการล้างมือของครูฝนมี7ขั้นตอนค่ะครูฝนจะเอาชื่อขนมสอดแทรกเข้าไปเลยนะคะขั้นตอนแรกคือถั่วแปบครูฝนอยากให้เด็กๆทำตามครูฝนด้วยหรือทำไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆยกมือขึ้นเลยพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ขนมถั่วแปบของเรานะคะทำแบบนี้นี่เรียกว่าขั้นตอนที่1ค่ะถูเลยค่ะเอาฝ่ามือมาถูกันนะคะถูเหมือนครูฝนเลยค่ะเด็กๆถูหรือยังคะถ้าเกิดถูแล้วเราไปขั้นตอนที่2ค่ะขั้นตอนที่2คือขนมชั้นนั่นเองเด็กๆคะให้เอาฝ่ามือถูหลังมือแบบนี้ได้เลยนะคะใครทำตามครูฝนแล้วคะ แล้วขั้นตอนที่3ชื่อขนมของครูฝนสอดไส้ค่ะเด็กๆยกมือขึ้นมาเลยค่ะ นำฝ่ามือมานี่ทำแบบนี้เลยค่ะใครทำแล้วคะ ใครทำแล้วมาขั้นตอนที่4ค่ะ ขนมซาลาเปานั่นเองซาลาเปาจะมีรูปวงกลมมีกำปั้นเหมือนครูฝนแล้วอีกข้างแบนมือแบบนี้ทำค่ะทั้งสองข้างเลยนะแล้วต่อมาขั้นตอนที่5คือขนมจีบนั่นเองขนมจีบจะจีบแบบนี้ แล้วมืออีกข้างทำแบบนี้ ใครทำเหมือนครูฝนแล้วทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่ 6 คือทองม้วนนั่นเองทองม้วนเราจะทำแบบนี้เลยเอาให้ครบทุกนิ้วนะไม่ใช่ทำแค่2นิ้วเอาให้ครบทั้ง10นิ้วได้เลยนะคะต่อมาขั้นตอนที่ 7 คือโดนัทนั่นเองโดนัทจะมีวงกลมทำแล้วเด็กๆทำเหมือนครูฝนดู ถูไปแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วนี่คือขั้นตอนการล้างมือทั้ง7ขั้นตอนนะคะแล้วครูฝนมีเรื่องจะฝากเด็กๆคือ ให้เด็กๆไปทบทวนการล้างมือ7ขั้นตอนและอัดคลิปวิดีโอให้คุณครูฝนดูแชร์ลงในกลุ่มไลน์ของเราคือห้องน้อยหน่านั่นเองนะคะแล้วเรามาแชร์กันซิว่าใครล้างยังไงใครล้างถูกวิธีบ้างโอเคไหมคะ แล้วอีกอย่างครูฝนลืมบอกเด็กๆได้เลยว่าก่อนที่เด็กๆนะคะ จะไป ข้างนอกกับคุณพ่อหรือกับคุณแม่นะคะให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยและที่สำคัญอย่าเพิ่งวางของหรืออะไรนะคะให้เด็กๆนำเจลล้างมือมาถูก่อนล้างมือก่อนค่ะแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ครูฝนมีเรื่องจะฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้และเจอกับครูฝนในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะให้เด็กๆสนุกกับการเรียนนะคะขอบคุณค่ะ